ที่มีให้เธอก็เพราะว่ารักไม่ได้ให้มาช่วยลืมใครหยุดน้อยใจสักทีก็อยู่ตรงนี้ไม่ได้ไปไหน
Hi Hello ทุกคน สวัสดีเด้อทุกคนต้อนรับเข้าสู่การ reaction เพลงเนาะหลังจากที่ห่างหายจากการ reaction ไป เป็นอาทิตย์เลยก็ว่าได้เนาะวันนี้เราก็กลับมาเฮ็ด reaction เนาะเพลงใหม่ที่เพิ่งออกมาของ MAN'R นั่นก็คือเพลงที่มีชื่อว่าบอกรักเป็นกลอนเนาะซึ่ง MAN'R ก็ได้ปล่อย เอ็ม วี เพลงนี้ออกมามื้อนี้แบบสดๆร้อนๆเลยให้แฟนๆได้เบิ่งกันได้ฟังกันเนาะซึ่งเราก็สิมาเฮ็ด reaction ให้ทุกคนได้เบิ่งกันคือเก่าเนาะเดี๋ยวจังไหนเราไปเบิ่ง reaction เพลงบอกรักเป็นกลอนของ MAN'R กันเลยนะทุกคนเนาะไปอืม
บอกรักออกมาเป็นกลอนให้เธอฟังกันจากหัวใจเป็นเสียงสำเนียงให้ได้ฟังเธอไม่ต้องห่วงเลยนะเรื่องคนเก่าตอนนี้ก็มีแค่เรา
ยังคงความเป็นเอกลักษณ์ ของ MAN'R ปุ๊บ
เขาเทียบกับเธอไม่ได้แน่นอนไม่ได้ให้แข่งกับใครคำนี้ฉันพูดจากใจตอนที่ฉันเขียนเพลงนี้เธอคงจะเพ้อหลับไปฉันบอกว่ารักผ่านในเพลงตื่นมาคงได้ยินเองอยู่กับฉันนานๆนะอย่าได้กลัวว่าฉันจะอายใครถึงเธอจะดูธรรมดาแต่นี่แหละที่ฉันต้องการเธอไม่ต้องสวยและเลิศเลอแต่มีค่าที่สุดที่ฉันได้พบเจอเอาอะไรมาแลกฉันก็ไม่ต้องการนะหากเทียบกับเธอเธอมีค่ากว่านั้นเมื่อตอนอยู่ใกล้และคอยฟังเพลงนี้นะฝากความคิดถึงไปกับเพลงละกันอยู่ใกล้ก็เป็นเธอเพราะใจฉันเป็นของเธอบอกรักออกมาเป็นกลอนให้เธอฟังกันจากหัวใจเป็นเสียงสำเนียงให้ได้ฟังเธอไม่ต้องห่วงเลยนะเรื่องคนเก่าตอนนี้ก็มีแค่เราเขาเทียบกับเธอไม่ได้แน่นอนที่มีให้เธอก็เพราะว่ารักไม่ได้ให้มาช่วยลืมใครหยุดน้อยใจสักทีก็อยู่ตรงนี้ไม่ได้ไปไหนตอนนี้ฝนพรำให้เธอกอดฉันเอาไว้คืนนี้จะมีแค่เราแอบจูบเธอในยามที่เธอนอนขอพรกับดวงดาวในตอนที่เธอหลับถึงแม้ว่ารักไม่ได้นิรันดร์แต่จะดูแลให้ดีในตอนที่อยู่ข้างฉัน
อันนี้น่าสิแต่งให้แฟนหรือเปล่า อ๋อ แต่ทำไมถึงมีนางเอกสองคนเนาะ สามคนละอ่ะ
บอกรักออกมาเป็นกลอนให้เธอฟังกันจากหัวใจเป็นเสียงสำเนียงให้ได้ฟังเธอไม่ต้องห่วงเลยนะเรื่องคนเก่าตอนนี้ก็มีแค่เรา เขาเทียบกับเธอไม่ได้แน่จูบเธอละในยามนิทราให้ฝนกับฟ้าช่วยเป็นพยานไม่ต้องทำให้รักของเรานั้นเป็นตำนานขอแค่รักของเรานั้นเท่ากันทุกวัน
ชอบอะชอบเนื้อเพลงอะ อืม
บ้านเธอมันก็ไม่ได้ไกล
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแบบควงสามเนี่ย
ถ้าหากบอกคิดถึงฉันก็จะรีบไปเพียงแค่อยากจะเจอนะไม่ได้หวังอะไรถ้าเธอไม่เชื่อจะลองดูไหม
คืออะไรอะเดี๋ยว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 
บอกรักออกมาเป็นกลอนให้เธอฟังกันจากหัวใจเป็นเสียงสำเนียงให้ได้ฟังเธอไม่ต้องห่วงเลยนะเรื่องคนเก่า
เอ้า คืออะไรอะ งงงเป็นงงงๆตอนจบเอา
ตอนนี้ก็มีแค่เรา
เออ
เขาเทียบกับเธอไม่ได้แน่นอน
งงงๆดิ ทุกคนจะไปรายการ reaction เพลงบอกรักเป็นกลอนเนาะที่ฮ้องโดย MAN'R นั่นเองซึ่งเอ่อเฮาแบบว่ามันก็สิมีบางเขาเอิ้นว่าหยังล่ะบางท่อนของเพลงเนาะที่เรารู้สึกแบบเข้าถึงแบบ relate เขาเอิ้นว่าหยังล่ะเข้าถึงเข้าถึงอะนะบอกบ่ถูกแต่ว่าแบบรู้สึกว่าเข้าถึงแล้วเราก็เรารู้สึกว่า MAN'R แต่งเพลงออกมาได้แบบได้ม่วนแรงแล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของลาวเทิงเทิงน้ำเสียงเทิงจังหวะเพลงทุกอย่างแบบว่าเป็นเอกลักษณ์ของลาวเบิดเลยเดี๋ยวเราขอเบิ่งผู้ใดเป็นคนแต่งเนาะโอเค MAN'R เป็นคนแต่งเองเบิดทุกอย่างเลยแต่ว่าเราแบบประทับใจนะประทับใจเลยเพราะว่ามันเป็นเพลงที่แบบถ้ามีแบบเขาเอิ้นว่าหยังถ้ามีแบบว่าผู้ชายคนหนึ่งแบบมาฮ้องให้แล้วอารมณ์แบบประมาณว่าอยากให้มั่นใจเด้อว่าแบบอืมบ่ได้คิดฮอดคนเก่าดอกอ่าจั่งใดก็แบบฮักแต่แบบเจ้าผู้เดียวอิหยังแบบนี้เนาะซึ่งซึ่งแบบจักเข้าถึงบอกบ่ถูกแต่เรารู้สึกว่าเข้าถึงแล้วก็ม่วนแรงซึ่งตอนจบเราเริ่มงงๆกับด้วยความที่มันมีแบบแม่หญิงสามคนใน เอ็ม วี เนาะเราก็เริ่มงงว่าเอ๊ะเป็นหยังมันคือมีสามคนตอนจบเข้ามาแล้วมีผู้ชายมาสามคนแล้วก็แบบมันแบบมาจูงแขนแล่นอุ้มหนีแล้วแบบ MAN'R ก็ไล่ตามซึ่งเราก็เราก็เริ่มงงกับว่าเอ้าตอนจบต้องการสิสื่ออิหยังบัดนี้นะแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลก็น่ารักดีเป็นเป็นเพลงที่แบบมีเนื้อหาเนื้อร้องแบบว่าม่วนกินใจคนฟังรู้สึกเข้าถึงเนาะโอเคมื้อนี้ก็เป็น reaction แบบสั้นๆของเรากับเพลงนี้เนาะจั่งใดก่อนไปทุกคนเดี๋ยวเราสิเอ่อมาเฮ็ด reaction เพลงให้ได้เบิ่งเรื่อยๆเรื่อยๆกันตามนั้นแหละเนาะแต่ว่าระหว่างนี้ก็สิมีแบบมีวิดีโอที่เราเฮ็ดแบบแทรกไปแหน่ก็ตามที่ทุกคนได้เห็นนั่นแหละเนาะอ่ะโอเคทุกคนก่อนไปเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องเด้อเดี๋ยวเรามาพ้อกันวิดีโอหน้าบายจ้า